ครับอุ้ย
กระชังนี้กี่ตัวนะครับผม
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยตัว
ห้าร้อยตัว
โอ้ กดเหลืองเลี้ยงในกระชังสุดยอดมากครับ
อืมหกเดือนครับถ้าขายอาหารเป็นอาหารปลาดุกครับทางนี้ก็โอ้โหเพียบเลยครับนี่ หนึ่งกระชังครับได้ประมาณไม่ต่ำกว่าหมื่นอะ เราแต่ไซส์ตัวใหญ่ๆ
เอาตัวใหญ่ๆ คัดตรงนี้เลย
อืม นะครับ มูลค่านี้ แพงกว่าปลาดุกประมาณ สามเท่านะครับ ใหญ่แล้วนี่
ครับ
อืมสวยๆเลย
นี่น้ำอยู่นี่ครับนี่ในโอ่งใกล้ๆ
ผมได้ได้
ครับ
ดีแล้วมัน
วันนี้มาดู
มันมีกระชังเดินได้นะแต่ก่อนไม่มีที่ไหนหรอก
ปลา กดเหลืองครับปลากดเหลืองของดาบโยครับวันนี้จะเอาขึ้นมาเห็นว่าไซส์ใหญ่ๆเลยฮะ มาดูกันนะครับก็ขายกันอยู่ที่ประมาณโลละสองร้อย ถึงสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นปลาเนื้ออ่อนครับ ราคาก็จะสูงกว่าพวกปลาดุก ปลานิลหน่อย อ้าวขึ้นมาเห็นบ๊อบบ๊อบแบมแบมแล้ว
ตำรวจถอดเครื่องแบบครับวันนี้
ตำรวจลงน้ำโอ้ย ร้อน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 นี่ผมไม่ได้ใส่รองเท้ามาครับนี่ เหยียบเหล็กนี่โอ้โห ตายแล้วตายแล้ว อืมของบอยพันปลามาดูผลงานตัวเองด้วยครับ อืมอันนี้ก็สั่งมาจากบอยพันปลาสุรินทร์นะครับนี่ อันนี้กี่เดือนแล้วน้องบอยเท่าที่ส่งมานี่
ตัวนี้หกเดือนมาครับ
หกเดือนกว่าครับ
หกเดือนกว่าตัวนี้
หกเดือน ระยะเวลาในการเลี้ยงหกเดือนนะครับอาหารที่ให้ก็จะเป็นอาหารปลาดุกนะครับ ไซส์ขนาดไหนครับกี่ตัวโล
รอดูครับ
รอดูเนาะว่าจะเป็นยังไงใหญ่ขนาดไหน
ยังไม่เคยยกดูเหมือนกันครับเนาะ
อืม
นานมากแล้วครับเกือบเกือบสองเดือนแล้วนะครับ
อืม ลักษณะเลี้ยงกลางคืนก็จะเปิดไฟโซลาร์เซลล์ครับเพื่อที่จะให้ แมงมาลงมาปลาก็จะกินแมงเพื่อที่จะ ลดในเรื่องของค่าอาหารด้วยนะครับ รอดูครับรอดู
ครับ
อ้าวเริ่มโผล่มาให้เราได้เห็นแล้วครับอืมไซส์ใหญ่ๆโอ้
มีปลาแรด
ปลาแรดด้วยมีปลาแรดด้วย
ครับ
โอ้โห ไซส์ใหญ่เลยปลาแรด เอาเริ่มขึ้นมาให้เราได้เห็นแล้วครับโอ้
ได้ครับได้ครับ
ระวังมันถือถือเงียงมันสอยเอาเด้อ
มันมีแต่หลังครับ ปลาแรด
อืม หมายถึงปลากดเหลืองนะ
อ๋อ
เอ่อถ้าสังขะก็ยอด
อืมนี่นี่นี่
เอ่อห้าพันตัวส่งได้เลยครับ
อืม
ถ้าไม่ถึงต้องรอวันอังคารครับวันนี้ผมก็มาสังขะ
โอ้โห ไซส์น่าจะประมาณสักสี่ห้าตัวโลนะครับเนี่ย ปลากดเหลืองครับเลี้ยงในกระชังครับ ระยะระยะเวลาหกเดือนครับที่สถานีตำรวจภูธรดมครับตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับครับมันงั้นต้องต้องต้องรอครับต้องรอ
โดยดาบโยครับนี่ลงเลยวันนี้ วันนี้ตำรวจมาจับปลาครับไม่ได้จับผู้ร้าย
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออผมติดธุระอยู่เดี๋ยว
โอ้โหเหลืองหุยๆแล้วเนาะ ไม่ได้ต้มแสบเนาะ
อร่อยไหมวันนั้น
คือได้ครับ เมื่อนี้ วันนี้นี่ไซส์ใหญ่กว่าเมื่อ วันนั้นครับวันนี้เรามาดูกัน
ไม้มันสั้น <laughs> มันเลยหนุก
<coughs> ไม้มันพอดี
อื
ไม้พอดี
ม พามาดูกันครับว่าเมื่อเลี้ยงแล้ว เป็นยังไงนะครับจะคุ้มหรือเปล่า มันคุ้มไหมครับดาบโยที่เลี้ยงปลากดเหลืองในกระชังนี่ถ้าเปรียบเทียบกับปลาดุก
คุ้มกว่า
คุ้มกว่าใช่ไหม อืมพามาดูกัน
เมื่อกี้เห็นหางดำๆเป็นปลากาป่ะครับ
ปากกาครับ
เฮ้ยนี่ไข่ไข่ปลากามั้ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไข่
เป็นยังไงปลากาเป็นยังไงปลากา
มันเป็นไอ้เนี่ยนี่นะ เป็นตะไคร่น้ำครับ
อ๋อนึกว่าไข่นึกว่าไข่ปลามันเกาะอยู่
โอ้ยมันขึ้นมาแล้วครับน้อง
ตะไคร่น้ำครับ
อืมอืม โอ้เยอะเลยเยอะเลย กระชังหนึ่งเลี้ยงกี่ตัวครับ
อันนี้น่าจะห้าร้อยดู
ห้าร้อยตัว อืมอาหารได้ได้จดบ้างไหมครับว่าเราเราให้อาหารหมดหมดค่าอาหารประมาณเท่าไหร่
จดไว้อยู่ครับ
ครับ โอ้ โอ้โหโอ้โห คุณสมบัติของมันคือถ้าโดนเงี้ยงโดนอะไรมันจะเจ็บเหมือนกับปลาดุกนานะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ เวลาที่เอาขึ้นเอาอะไรเนี่ยโอ้ยต้อง เป็นพิเศษครับโอ้โห
มีปลานิลด้วย
โอ้โห เพียบเลยครับ อือหือโอ้โห ปลากดเหลืองครับเลี้ยงในกระชังครับหกเดือนครับพี่น้องครับอือ ตักมา sample เลยๆมั้งน้องบอยเรา
มันเมื่อกี้ใช่ปลากาเพราะปลากานะครับใช่ไหม
มีปากกาด้วยครับ
ปลากาตัวหนึ่งเนาะ
ปากกาเอา
เนื้อเหลืองมันย่างอร่อยนะปลากา
ลองดูสิบอย พันปลานี่ก็สั่งมาจากคนนี้เลยครับนี่ <laughs> บอยพันปลานี่อยู่ตรงนี้แหละท่านนี่ เจ้าของพันปลาก็อยู่ตรงนี้ ก็ถือว่ามาดูผลงานตัวเองด้วยนะครับ โอ้โห
ไม่ได้เอาถังมา
อือหือ โอ
ว้าว ส้วยสวยสวยสวยครับ
ใสสวยเลยเนาะ
ครับ
เท่าแขนอ่ะอือหือ นะครับ ประมาณกี่โลบอยนี่ถึงห้าโลไหม
ในกระชอนนี่ครับ
ใกล้เคียงครับผม
ในกระชอนนี่
ใกล้โอ้เกือบ
เกินห้าครับ
เกินห้าหกโล
ครับเกินห้า
ถ้าขายก็เป็นพันแล้วเนาะนี่พันกว่าบาท นี่ครับปลากดเหลืองในกระชังครับ
โอ้สวยมาก
มาดูกันครับไซส์สวยๆงามๆเลี้ยงหกเดือนครับขนาดนี้ นะครับ
ให้เป็นช่วงแรกให้เป็นอาหารปลาดุกเม็ดเล็ก
ช่วงแรกเป็นอาหารปลาดุกบ่ครับ
ครับปลาดุกเม็ดเล็กพวกกระชอนขาดโอ้ยออกทีละตัวสองตัว
อืม พอมันโตแล้วครับ
มันโตก็เป็นดุกดุกดุกกลาง
อืม
ดุกกลางแล้วก็เสริมด้วยอ่าขี้ปลาทูไส้ปลาทูนี่ครับ
อ๋อนี่
จะมีไส้ปลาทูอยู่
ใส่ปลาทูผสมลงไป
ครับปรากฏเป็นปลากินเนื้อแต่เขาจะไม่ดุนะครับ ขี้ปลาทูก็โปรตีนสูงนะเพราะว่าอ่าเป็นเป็นเป็นปลาทะเลเนาะ
อืม ครับผม
ปลาปนอาหารปลาเขาก็ทำจากจากปลาปลาตัวเล็กปลาทะเลอะไรครับอาหารปลา
ครับผมอืม
นี่สวยๆเลย
โอ้ใสสวยเลยครับ ถ้าขายกันก็อย่างที่บอกครับ ประมาณสองร้อยเป็นขั้นต่ำครับ
ครับ
ถึงสองร้อยห้าสิบแล้วแต่ไซส์เนาะ
ครับ แล้วแต่ไซส์
อืม
ยิ่งใหญ่ราคายิ่งสูง
แต่เห็นบางคนเขาก็เลี้ยงในนาข้าวนะบอย
เลี้ยงได้ครับ เลี้ยงได้
อืมนาข้าวนี้ธรรมชาติเลย
ครับ
แบบนั้นจะกินพวกไส้ดงไส้เดือนเนี่ย
ครับ กินแมลง เปิดไฟล่อแมลงเหมือนกินแมลง
อืม
กินปลวก
อ่าก็จะเห็นว่าเขา
แมลงปลวกไส้เดือน
มีโซลาร์เซลล์ครับเปิดเพื่อที่จะล่อแมลง ให้กับปลาเวลากลางคืนลดลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของอาหารนะครับ นี่ครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าขายขายลูกปลานี้ขายตัวละเท่าไหร่บอย
เริ่มต้นตัวละสองบาท
เริ่มต้นตัวละสองบาท
ครับ
ปัจจุบันนี้ขนาดไหนครับตัวละสองบาท
ก็ความยาวประมาณสองนิ้วครับ
ก็เท่าที่เห็นประมาณนิ้วก้อยเนาะ
ครับ
อืม
สองนิ้ว
หกเดือนครับขนาดนี้ครับก็ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลครับให้กับหลายๆคนได้ลองพิจารณาดูครับกับการเลี้ยงปลากดเหลืองในกระชัง นะครับที่นี่ครับสถานีตำรวจภูธรดมครับ ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับโดย ดาบบอยครับวันนี้เรา ไอ้ดาบโยครับไม่ใช่ดาบบอยบอยนี่บอยพันปลาฮะ
ดับโยครับ ร้อยพันกว่า
สับสนแล้ว นี่ครับ
เดี๋ยวบอยได้เป็นตำรวจ
โอ้สวยๆโอเคครับผมเดี๋ยวไปชั่งดูกันว่าเป็นยังไง
นี่นะครับ ผมกับอันนี้นะจะดึงขึ้นให้ถ่าย
อืม
แต่เพราะว่า เลือกเอาตัวใหญ่ดีกว่าไหม
ครับ
ให้เอาเอาเท
ยกยกขึ้นมาไหมเทออกยกเทใหม่ดีกว่า ยกยกให้ทางขึ้นเลย
อืม เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ใช่ไหม อืม
มันได้จริง
จะได้เห็นเยอะๆยกได้
ค่อยถ่ายเด้อ
ว้า เยอะมาก
โอ้โห ในกำน้ำเดือดเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห กระชังหนึ่งโอ้โหเพียบเลยครับเพียบเลยอือ หกเดือนครับ ปลากดเหลืองครับโอ้โห
กดเหลืองทั้งปลาแรดทั้งปลากา
ปลาแรดผสมกันได้เนาะ โอ้เพียบเลยครับอือ
อืม อืม
นี่ครับอุ้ย
กระชังนี้กี่ตัวนะครับผม
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยตัว
ห้าร้อยตัว
โอ้ กดเหลืองเลี้ยงในกระชังสุดยอดมากครับ
อืมหกเดือนครับถ้าขาย ถึงยี่สิบกิโลไหมครับ
เกินครับ
เกิน
เกินใช่ไหมถ้าเราตีไป ตีไปที่ประมาณกี่กิโลถ้าทั้งหมดเบ็ดเสร็จถึงห้าสิบไหม
เกินครับ
เกินเกินห้าสิบ
เกินห้าสิบ โอ้เป็นหมื่นนะนี่ถ้างั้นนะถ้าขายก็ได้ประมาณเป็นหมื่น
แป๊บเดียว ตักแป๊บเดียวครับได้แป๊บเดียว
นี่ครับโลละสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทครับไซส์ขนาดนี้ก็น่าอยู่ที่ประมาณสัก เท่าไหร่ครับดาบดาบโยโลเท่าไหร่ครับใส่ขนาดนี้
โลละสองร้อยเหมือนเดิม
สองร้อยเนาะอืมประมาณนี้ครับแต่ในตลาดอาจจะราคาสูงกว่านี้ครับแต่ดาบโยท่านก็บอกว่าท่านก็อยู่ตรงนี้แหละก็ไม่ได้ขายแพงเท่าไหร่เนาะ
เท่ากัน
ปลาแรดกับปลากา
นี่ราคาที่สามารถที่จะหาซื้อไปบริโภคได้ครับถ้าเกิดถ้าสนใจอยากจะซื้อปลากดเหลืองไปต้มไปอะไรก็มาที่สถานีตำรวจภูธรดมครับ ตำบลเทพรักษาครับก็จะมีดาบโยท่าน คอยที่จะจับขายให้อยู่อุ้ยปลาอะไรครับนั่นนะตัวนั้นนะ
ปากกาครับ
ฮะ
ปลากา
ปากกา
มันเป็นยังไงบอย
ปลาเพี้ยไหมครับเขาเรียกปลาเพี้ยใช่ไหมปลาเพี้ย
ปลาเพี้ย ครับ
บอ
ปลากา
ปลาเพี้ย
อืม
ปากกา
ปลาเพี้ยปลากา
โอ้ โอเคฮะเดี๋ยวเรารอดูตอนที่เอาขึ้นไปดูในกระชังแล้วทีนี้อ้าว
โอ้เสือตกเสือตก
โอ้ทางนี้ก็เยอะครับเพียบเลยมันมันมันใส่ปลานิลได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อืมอาหารเป็นอาหารปลาดุกครับทางนี้ก็โอ้โหเพียบเลยครับนี่ หนึ่งกระชังครับได้ประมาณ ไม่ต่ำกว่าหมื่นอ่ะ ก็พามาดูกันครับ
ปลาแรดปลาแรด
โอเคครับผมอีกหนึ่งตัวอย่าง กับการเลี้ยงปลากดเหลือง
อู้ฝนตก
ในกระชัง โอเคครับผมผมคิดว่าผมน่าจะได้ขึ้นนะแบบนี้ มาละ นี่
เป็นเหงือกมันใช่โปรตีนครับเป็นอาหารเสริม
โอ้โห
อาหารเสริมของปลากด
ไซส์นี้ประมาณขวดเอ็มร้อยครับนี่ ประมาณห้าหกตัวกิโลเนาะเหมือนที่เราชั่งวันนั้น
ปลาแรดไม่เอานะครับ
อืม
ตกเนื้อจ้ะ
โอเคครับผม
เมื่อวานหนึ่ง หนึ่งปลาปลาปลากาปล่อยข้างนอกทีหนึ่งเสร็จแล้วมันกินเบ็ดก็เลยเอามาใส่ไว้
ปลากา
ครับ
ปลานี้เนื้อเนื้อมันหวาน
อันนี้ปลานี้เป็นยังไง
เนื้อเหลือง
โอ้จับยาก
ๆมันแข็งแรงปลา
อืม
อืมนี่ปลากาเขาเรียกว่าปลากาบอล อืม โอ้โห ขึ้นมาครับแต่ละทีครับอืม
เกินแล้วเนาะ
เกินแล้ว
ขึ้นแล้ว
ต้องเอาไปคัดเอาแต่ไซส์ตัวใหญ่ๆ
เอาตัวใหญ่ๆคัดตรงนี้เลยนะ
อืม นะครับ มูลค่านี้ แพงกว่าปลาดุกประมาณสามเท่านะครับ แต่ก็ระยะเวลาในการเลี้ยงก็ นานกว่าปลาดุกประมาณสองเท่านะครับ อืมไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ
มีปัญหา
อืม โอ้ เลี้ยงหกเดือนครับขนาดนี้ เลี้ยงง่าย นะครับ ต้องระวัง <laughs> ถ้าปักเราเจ็บมือเลยนะครับ โอเคครับผมปลากดครับเลี้ยงปลากดในกระชังกดเหลืองกดเหลือง
เวลาเอาออกก็ออกยากแต่
เอาขึ้นมาแล้วครับตอนนี้โอ้ สุดยอดเลย โตงามๆเลยครับ อืม ปลากดเหลืองครับ อืม ลองสั่งเบิ้งครับนะ โอ้ตัวหนึ่งขีดกว่าๆเลยตัวใหญ่ๆ บดิ่นปานไหนเนาะ
เมื่อแห้งแล้ว
<laughs> ประมาณ เจ็ดตัวกิโล ห้าละ อืมต้องระวังนะครับเพราะว่ามันจะ มีเงี่ยงเวลาเงี่ยงตำนี่แบบอันตรายเลย เจ็บครับ ห้องไห้พุละคันแม่นเด็กหน่อย อืม อืมโอ้ ตกลงมาไม่เป็นไร ประมาณเจ็ดตัวโลครับ
น้ำอยู่ในโอ่งนี่ก็มี
โอ้ตัวสวยๆเลย
ไอ ตอนตักตอนแรกนะตัวใหญ่เลยนะ
ใช่ใช่ไฟขึ้น
อืม
ปล่อยคืนเพราะว่าเอ๊ะพอมาทางไปพอดีแล้วนะ
ไฟขึ้น
อืม
พอจะตักรอบหลังอ่ะมันไม่ได้ตัวใหญ่
จากรอบหลังแต่อันนี้ก็ถือว่าตัวโตนะครับนี่ใหญ่แล้วนี่
ครับ
อืมสวยๆเลย
นี่น้ำอยู่นี่ครับในโอ่งใกล้ๆ
ผมได้ได้สองกิโลครึ่งปุ๊บเอาใส่ในนี้ก่อนได้เลยผมอยากได้ไปแบบสดๆไหม
เราจะได้ไปแบบสดๆเลยป่ะ
มา อืม อันนี้หนึ่งละ
อืม